ทำอะไรเมนูไหนเนี่ยมีนะคะ เย็บปักถักร้อยอะไรเนี่ยมาแล้วกล่องหนึ่งอยากจะทำ patchwork อะไรต่ออะไร แล้วช่วยกันคิด พวกวาดสีอะไรต่ออะไรเห็นทรายออกมาใช่ไหมอยู่ข้างล่างใช่ไหมโอเค ไหนนะมาดูซิ อ๋อค่ะค่ะ นี่นะคะ อย่างนวดสมาธิอะไรอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเนี่ยให้พวกนี้พวกเราเนี่ยก็หาจุดเนี่ยของตัวเองนะคะ หาจุดของตัวเองที่จะนั่งเนี่ยเงียบๆแล้วภาพนี้เนี่ยเห็นไหมเขาทำมาได้เนี่ยชัดเจนเลย นะคะทำมาเนี่ยอย่างชัดเจนเลยว่าจุดไหนที่กดลงไปแล้วเนี่ยจะไปบริหารส่วนไหนเนี่ยของร่างกาย นะคะส่ง ต่อส่งต่อเนี่ยให้ดูกันเนี่ยใกล้ใกล้ใกล้ส่งต่อค่ะนะคะให้ดูกันใกล้ๆนะคะฉะนั้นอย่างนี้เนี่ย พวกเราก็หาที่นั่งของตัวเอง
แล้วทำไมไม่หยิบ ทำไมไม่หยิบมา
นะคะค่ะพวกเราก็หาที่นั่งของตัวเองเงียบๆนะคะรู้ว่าสติเนี่ยเป็นยังไง คุณจะหลับตาอะไรก็ได้ นะคะคุณจะหลับตาเนี่ยก็ได้ แล้วก็ดูภาพ แล้วก็คุณจะบริหารส่วนไหนก็บริหารเนี่ยให้ทั่วเลยเห็นมาแค่มือเนี่ยแค่มือเนี่ยมือหนึ่งแล้วคุณก็จับไปเนี่ยแต่ละจุดนะคะกดลงไปแล้วก็นับ1 2 3 4 5ปล่อย1 2 3 4 5นับในใจข้างใน1 2 3 4 5ปล่อยเนี่ยตั้งแต่ปอดหัวใจตับไตไส้พุงม้ามอะไรต่างๆนี่เป็นความรู้ที่สุดยอด เป็นความรู้เนี่ยที่สุดยอดมากเลยอ่ะอุ๋มจ๋าอุ๋มมาอันนี้เนี่ยจ่อเข้าไปเนี่ยใกล้ๆให้ทางบ้านเนี่ยเขาได้เห็นให้จ่อกับที่กล้องนะให้เขาเห็นเนี่ย ให้เขาเห็นชัดๆเนี่ยคืออะไรนะคะฉะนั้นจุดแต่ละจุดเนี่ยคุณก็หาที่นั่งเนี่ยของตัวเองนะคะเงียบๆจะข้างบนข้างล่างจุดไหนก็ได้ในอนาคตถ้าสวนของเราเสร็จนะคะโอ้ยคุณนี่จะเป็นสวรรค์บนดินเลยล่ะ เราก็ทำสวนแต่เราขาดเงินอีก3 ล้านเท่านั้นเองแหละขอสวน โอเคนะคะฉะนั้นเราก็เนี่ยกดลงไปเนี่ยหลับตาทำดูให้พอรู้หลับตาทำเนี่ยกดลงไปหายใจลึกๆ1 2 3 4 5ปล่อย แล้วก็กดอีกเนี่ยจุดต่างๆเนี่ยตรงนี้สุดยอดของความรู้นี่อยู่เมืองไทยโอ้โห ดีมากเลยอ่ะแล้วคุณก็ทำเงียบๆตรงนี้เนี่ยแหละบริหารทั้งตัวกายตัวใจเนี่ยทั้งหมดไปเลยโอเคค่ะโอมนะคะ ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเมนูหนึ่งนะคะ เมนูหนึ่งเนี่ยของการ เอาสติมาปักที่ฐานแล้วก็เมนูเนี่ยของการวาดภาพ นะคะทาสีอ่ะทาสีเนี่ยแบบ innocent เด็กๆไม่ต้องคิด1บวก1เป็น2เลยง่ายจนไม่รู้จะง่ายอย่างไร แล้วมัน entertainment entertain ตัวเองมากคุณจะหายไปตัวเองคุณจะหายไปเลยนะ
หายไปเลย
คุณจะหายไปเลยเดี๋ยวอาจารย์ยืนข้างนอกดีกว่า ให้ใกล้ประชาชน นะคะคุณก็จะเนี่ยภาพพวกนี้มีสีมาด้วยใช่ไหม ใช่ไหมคะมีสีนะเนี่ยคือของพวกนี้นะคะใครที่ช่วยได้ที่จะหาวัสดุมาคุณหามาเลย คุณหามาเลยเอาวัสดุมานะคะแล้วมาบอกอาจารย์อาจารย์ก็จะทำคลิปเป็นเมนูหนึ่งให้อย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะเนี่ยนะคะคุณก็เอาสีไม่ต้องพูดกับใคร 1,000,000% จ่ออยู่ตรงนี้ขีดไป เนี่ยเป็นสีนะคะทำออกมานะคะอันนี้เนี่ยก็อันหนึ่งเนี่ยนี่ก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ อีกเมนูหนึ่งเห็นไหมสารพัดเลยที่คุณทำได้อะ jigsaw puzzle เนี่ย jigsaw puzzle เนี่ยแบบเด็กๆแบบเด็กๆเลยอ่ะคือในที่สุดแล้วนะคะ เราต้องการผลักตัวใจของเราเนี่ยให้กลับไปสู่ความเป็นบริสุทธิ์ innocent แบบเด็กๆ innocent แบบเด็กๆเนี่ยเขาไม่คิดอะไรมากคุณไปดูเด็กๆเล่นนะคะเขาจะจ่ออยู่กับเนี่ย ความตั้งใจของเขาว่าจ่อเลย นะเขาจะไม่วอกแวกอะไรอ่ะนะคะเขาจะจ่ออยู่ตรงนั้นเนี่ยแน่นเลยแล้วเขาก็เนี่ยทำ ตรงนี้เนี่ยตัวของคุณเนี่ยจะหายตัวเลยล่ะ จะหายตัวเลยเนี่ย jigsaw puzzle jigsaw puzzle ฉะนั้นใครมีพวกจิ๊กซอว์เนี่ยแบบ100 ชิ้น200 ชิ้น500 ชิ้นคุณเอามาไว้ที่นี่เลย นะคะเอามาไว้ที่นี่แล้วข้างล่างเนี่ยโต๊ะเยอะแยะโต๊ะเยอะแยะเลยคุณทำของตัวเอง ทำของตัวเองแล้วให้รู้ว่าเพราะว่าคุณมีสัมมาทิฏฐิแล้วอะพอคุณมีสัมมาทิฏฐิแล้วนะคะสัมมาสติของคุณก็จะเป็นสัมมาสติสัมมาสมาธิแล้วก็บวกกับปัญญาตรงนั้นคุณอยู่กับมรรคผลนิพพานตลอดเวลาเลยแล้วคุณก็จะเห็นตัวเองว่า โหมันธรรมดาอย่างสุดๆเลยอะคุณ มันธรรมดาอย่างสุดๆเหมือนกับแกะหัวหอมข้างในออกมาแล้วมีอะไรคะ มันไม่มีอะไรมีแต่หัวหอมใช่ก็ได้แต่หัวหอม มันไม่มีอะไรจริงๆตรงนี้แหละคือจุดผิดพลาดของการสอนพุทธศาสนาที่เรามัวแต่ไปคิดว่าแหมมันจะต้องมีอะไรเวอร์กว่านี้มันจะต้องมีอะไรที่มันสุดยอดกว่านี้นะ แล้วก็ พลาดการไม่มีอะไร ยอมรับไม่ได้กับการไม่มีอะไร เพราะมันธรรมดาจนสุดแสนจะธรรมดา ฉะนั้นเราจะต้องพลิกค่ะ เราจะต้องถอนเอาแบบความเชื่อเก่าๆที่มันผิดนะออกไป แล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่พวกคุณนี่แหละจะต้องเจอเรื่องท้าทายอีกเยอะ เพราะไม่มีใครเชื่อคุณ ตรงนี้แหละคุณจึงต้องติ๊กให้กับตัวเอง คุณจะต้องมีความมั่นใจในสิ่งที่คุณเข้าถึงนะคะ ฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็อันหนึ่งแล้วก็นะคะ ไม้กวาดคุณถามทีมงานก็ได้เนี่ยไม้กวาดอยู่ไหน นะคะ พวกผ้าเช็ดอะไรเนี่ย พวกพราวอะไรคุณออกไประเบียงข้างนอกเนี่ยนะคะ หรือขี่จิงจกขี่อะไรเนี่ย คุณกวาดไป คุณเช็ดไป ทั้งกวาดทั้งเช็ด โอ้โห สถาบันเราจะสะอาดเกลี้ยงเลย ไม่ต้องจ้างคนเลย ไม่ต้องจ้างคนเลยนะคะ เนี่ยกวาดกวาด แล้วคุณจะเห็นเองนะคะว่า เนี่ย ไอ้การขณะที่เราทำอย่างนี้นะ โอ้โห ข้างในนะ คุณจะเกิดแต่ปิติเลย ที่อาจารย์เคยเขียนไว้ในอวดอุตรินะคะว่า มันมีวันหนึ่งนะคะ ที่มันซาโตริเนี่ยนะ ที่เปิดตู้กับข้าวออกมาแล้วข้างในนี่นะ คุณมันสุขอย่างยิ่ง แล้วพูดกับใครคุณไม่รู้เรื่องอะไรว่าเปิดประตู เปิดตู้กับข้าวมันจะสุขอะไรอย่างยิ่ง มันเข้าใจไม่ได้ คุณต้องมีสภาวะของตัวเอง ฉะนั้นตรงนี้แหละนะคะ คุณทำอะไรนะคะ ที่มันติดพื้นติดดินน่ะ กิจกรรมอะไรที่มันธรรมดาสุดแสนจะธรรมดาเนี่ย เช็ดถูเช็ดถูเก็บกวาดนะ เช็ดนู่นนั่นนี่อะไรเนี่ย เราก็ดูข้างในตลอดเวลา เพราะตรงนี้เท่ากับกวาดขยะเจอรี่ ถ้าคุณมีอะไรที่ออกมาเนี่ยแวบนิดนึงมันจะเห็นเลย นะ แล้วจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่คุณสามารถทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะ ได้อย่างเต็มเปี่ยม เป็นมรรคผลนิพพานอยู่ในนั้นเลย นี่คือวิถีชีวิตของเรา ฉะนั้นในอนาคตคุณไม่ต้องไป โทษที ถ้าคุณอยากจะไปเข้ารีทรีต 7 วัน 5 วัน 10 วันคุณไป ถ้าคุณอยากไปปลีกวิเวกคุณไป อันนี้ไม่ได้ห้ามนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณปลีกวิเวกกลับมาเนี่ยคุณทุกข์ต่อในบ้าน ซึ่งมันไม่ใช่ ในบ้านของคุณนั่นแหละคือวัด ใจของคุณตรงนี้แหละคือวัดที่คุณทำได้ตลอดเวลา นะคะ ฉะนั้นอาจารย์ก็ทำเนี่ยความรู้ของอาจารย์สุภวรรณเกิดในวัด ไม่ใช่ เกิดในบ้าน เกิดในบ้านของเรา โอเคนะคะ เดี๋ยวจะให้เนี่ยมันดาล่ากับพวกเราที่จะไปฝึกในบ่ายนี้ นะคะ ต้องอธิบายตรงนี้ก่อน อธิบายตรงนี้ก่อน โอเค นะคะ ก็คือว่าวัสดุพวกเราเข้าใจตรงนี้นะคะใครยังไม่เคยอ่านเรื่องก่อนอวิชชาขอให้อ่านแล้วก็ดูคลิปการสอนเรื่องก่อนอวิชชาด้วย ปีนี้รอบสุดท้ายเราจะทำเหมือนเดิม รอบที่บอกว่ารอบเข้มข้นนะคะ นะเอกเนาะเรา จะพูดเรื่องก่อนอวิชชาเพราะว่าจากปีก่อนมาถึงปีนี้เนี่ยความรู้ของอาจารย์ก็มีเพิ่มขึ้นแต่ว่ายังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะคะแต่อาจจะมีอะไรที่แตกต่างที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็มีได้ก็คือข้อมูลใหม่ๆนี่คือรอบสุดท้ายก่อนอาจารย์กลับอังกฤษนะคะอาจารย์กลับอังกฤษเนี่ยวันที่12มกราคมฉะนั้นดูตารางนะคะดูตารางเนี่ยการสอนนะคะ ฉะนั้นเรื่องก่อนอวิชชานะคะก็ได้พูดเรื่องเนี่ยวัสดุที่สร้างจักรวาล ก็คือว่าในที่สุดแล้วนะคะก็เหลือแต่โฟตอนเนี่ยที่มันวิ่งปิ้งป้องปิ้งป้องไปมาด้วยความถี่ต่างๆเห็นไหมคะฉะนั้นนี่ก็มาเนี่ยสู่เรื่องของเนี่ยบาททิเบตเนี่ย7ใบเนี่ยคือพื้นฐาน7จักระที่จะกระตุ้นทำให้เราอ่ะเกิด ไอการสั่นสะเทือนของพลังงานนะคะที่มันถูกต้องตามที่มันเป็นตั้งแต่ดั้งเดิม ตามที่มันเป็นตั้งแต่ดั้งเดิม นะคะฉะนั้น โฟตอนพวกนี้นะคะก็คือวัสดุที่สร้างจักรวาล ตัวโฟตอนที่กำลังวิ่งไปมาหรือสั่นสะเทือนด้วยระดับความถี่ที่แตกต่างกันนี้เรียก อีกชื่อว่าพลังงาน ดินน้ำลมไฟอากาศรวมทั้งธาตุต่างๆในธรรมชาติซึ่งมี94ธาตุเกิดเองในธรรมชาติบ้างเกาะตัวแบบแข็งบ้างเกาะตัวแบบเหลวบ้างเกาะตัวแบบแก๊สในอากาศถ้ารวมที่มนุษย์สร้างก็มี118ธาตุ นะคะธาตุเหล่านี้คือตัวสร้างจักรวาลเปรียบเหมือนหินเหล็กก้อนอิฐปูนไม้ตะปูที่มารวมตัวกันเพื่อสร้างจักรวาลจนกระทั่งมีกาแล็กซี่มีดวงดาวต่างๆโลกต้นไม้สัตว์และมนุษย์ ฉะนั้นตัวกายของเราเนี่ยก็คือการรวมตัวกันของพลังงานดินน้ำลมไฟอากาศ ทุกอย่างเหล่านี้รวมเรียกว่าพลังงาน ตรงนี้เราต้องพยายามทำความเข้าใจนะคะ ถ้าคุณเข้าใจเนี่ยตรงนี้แล้ว ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการเนี่ยให้คุณเนี่ยดูนะคะว่าดินน้ำลมไฟอากาศเนี่ยก็คือการสั่นสะเทือนของพลังงานที่มีความถี่ต่างกัน ไอ้ความถี่ต่างกันนี้มันก็สร้างเนี่ยภาพเลขาคณิตที่แตกต่างกันด้วย ภาพเลขาคณิตนะคะสองตัวแรกพื้นฐานเลยเนี่ย ก็คือมือคาบ้า Love and Light โฟตอนสองตัวแรกออกมาก็คือสามเหลี่ยมภาพสามเหลี่ยม ภาพสามเหลี่ยมเนี่ยพีระมิดนะคะ โฟตอนตัวที่สองออกมา love แล้วก็ light light ก็ที่แปลว่าแสงเนี่ยความรักกับแสงความรักอันนี้คือความรักของการสร้าง creation ไม่ใช่รักจีจ๋าแบบนะคะหนุ่มสาวไม่ใช่ก็คือเรื่องของการสร้างสรรค์เนี่ย creation นะคะฉะนั้นโฟตอนเนี่ยสองตัวแรกเนี่ยพอออกมาจากธาตุรู้อมตะปุ๊บมันเกาะตัวกันเป็นเมอร์คาบ้า นะคะก็คือภาพเมอร์คาบ้านี้นะคะก็คือเนี่ยเมอร์คาบ้าเนี่ยตรงนี้นะคะอันนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยี ที่คุณนาซีมฮาริแมนนะคะ ทำเขาเรียก Arc Crystal นาซีมฮาริแมนนี่ถ้าสมมุติว่าไม่มีใครไปคัดค้านทฤษฎีของเขาทางฟิสิกส์ของเขานะคะในอนาคตคนนี้จะได้รับรางวัลโนเบล คนนี้นาซีมฮาริแมนฉลาดมากเก่งมาก แล้วเป็นคนเดียวที่สามารถเอาเรื่องฟิสิกส์มาประสานกับเรื่องจิตวิญญาณ ประสานกับเรื่องจิตวิญญาณนะคะเนี่ยฉะนั้นพออาจารย์เนี่ยได้ฟังเนี่ยนะคะเรื่องนี้อันนี้เป็นแพลตินัม นะคะแล้วเขาเพาะคริสตัลอันนี้นะคะ อันนี้เป็นการเพาะแล้วก็ทำเนี่ยยากมากแล้วก็หุ้มอยู่ในแพลตินัม หุ้มอยู่ในแพลตินัมอันนี้ถ้าใครสนใจนะคะเข้าไปดูนะคะ Arc Crystal ถ้าคุณคนซื้ออยู่ในอเมริกาไม่ต้องเสียภาษีแต่ถ้าส่งออกนอกต้องเสียภาษี นะคะอาจารย์ซื้อเนี่ยพอเข้าไปที่อังกฤษเนี่ยภาษีแค่ภาษีเนี่ยเกือบ300ปอนด์300กว่าปอนด์นะคะบวกกับอันนี้อีกเนี่ยประมาณอยู่ที่1,000เหรียญ1,000 US ดอลลาร์นะคะฉะนั้นก็เรียกว่า ราคาสูงอยู่แต่นี่ไม่ใช่เครื่องรางของขลังอะไรทั้งสิ้นไม่ใช่แต่เป็นเทคโนโลยี เป็นเทคโนโลยีนะคะฉะนั้นเทคโนโลยีอันนี้เนี่ยถ้าเราเนี่ยอยู่คือแทนที่จะไปหาคริสตัลอะไรแต่อะไรที่ไหนเนี่ยคุณนาซิมก็เอามาเนี่ยทำเป็นอย่างนี้ให้เราเนี่ยสามารถห้อยฉะนั้นก็เหมือนกับที่คุณอากิโกะบอกนะคะ เรามีเมอร์คาบ้านี้เนี่ยอยู่กับติดตัวฉะนั้นเมอร์คาบ้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ ทำให้พลังงานเนี่ยในร่างกายของเราเนี่ยสมบูรณ์ เข้าใจไหมให้มัน balance กันให้มันสมดุลเนี่ยกันนะคะแล้วยังไม่ใช่แค่นั้นนะคะจะรับเอาพลังงานเนี่ยดีๆเข้ามาด้วย เพราะเมอร์คาบ้าเนี่ยกลายเป็นอะไรเป็นภาพเลขาคณิตที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนทิเบตเนี่ยเอามาให้นะคะเนี่ยภาพที่เรารู้จักกันเนี่ยในนามของอะไรปฏิจจสมุปบาทเนี่ย นะคะถือไว้นะคะซึ่งที่จริงแล้วนะคะที่จริงแล้วดั้งเดิมเนี่ยก็คือภาพเมอร์คาบ้านี่เอง ก็คือภาพเมอร์คาบ้าก็คือโฟตอนเนี่ยนะคะสองตัวแรกที่จับกันเป็นเมอร์คาบ้าทิเบตเนี่ยเยอะแยะเลยแล้วเขาก็ค่อยมาแยกเอาความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนะคะมาเข้ามาใส่นี่คือจุดเริ่มต้นของจักรวาลเห็นไหมเนี่ยจุดเริ่มต้นของจักรวาลซึ่งเป็นผู้รู้ผู้เจ้าเนี่ยมาชี้ทางเนี่ยมาบอกทางให้เรารู้ฉะนั้นพวกนี้นะคะล้วนเป็นความรู้โบราณ นะคะที่เกี่ยวข้องกับมือคาบ้าทั้งสิ้นอ่ะโอเคค่ะ นะคะฉะนั้นเป็นความรู้โบราณที่เขารู้กันเนี่ยนะคะอย่างกว้างขวางอะ แต่ความรู้เหล่านี้เนี่ยในยุคหลังนี้เองเพิ่งที่จะมาเปิดเผยนะคะเพราะว่าโลกนี้เนี่ยกำลังเปลี่ยนมิติเนี่ยจากที่เขาเรียกว่า carbon base นะคะมาสู่ crystalline base ก็คือว่าเปลี่ยนมิติเนี่ยจากพลังงานความถี่เนี่ยที่รวมกันแล้วเป็นคาร์บอนเป็นโปรตีนนะคะในมิติที่3ตอนนี้เนี่ยเจ้าพระแม่ธรณีกายาเนี่ยของเรานะคะลูกโลกของเราละพระแม่ธรณีเนี่ยได้เปลี่ยนมิติขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้นเป็นระดับความถี่พลังงานที่รวมตัวกันแล้วเนี่ยกลายเป็นคริสตัล ตรงนี้คุณต้องพยายามทำความเข้าใจนะคะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะคะฉะนั้นพวกโฟตอนเนี่ยนะคะ ในธรรมชาติเนี่ยนะคะโฟตอนในธรรมชาติมันก็ปิ้งปังปิ้งปองเนี่ยมารวมกันนะคะออกมาเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมบ้างหกเหลี่ยมบ้างห้าแปดเหลี่ยมบ้าง12เหลี่ยมบ้าง20เหลี่ยมอะไรต่ออะไรเนี่ยบ้างเข้าใจไหมฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือก้อนอิฐ เนี่ยของการสร้างจักรวาลมันเป็นฟิสิกส์ล้วนๆเลยคน นะคะเป็นฟิสิกส์ล้วนๆเลยเป็นเนี่ย ลักษณะของการเนี่ยสร้างจักรวาลฉะนั้นตรงนี้ บางคนก็ได้ดูแล้วคุณดูนะ คุณดูนะคะว่าเสียงก็คือแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันสามารถสร้างรูปเลขาคณิตที่แตกต่างกัน นะคะดูนะเห็นไหม อันนั้นก็คุณดูไอ้ตรงเฮิร์ตซ์เนี่ยเฮิร์ตซ์เนี่ยก็คือความถี่ของระดับพลังงาน เนี่ย ความถี่ของระดับพลังงานว่ามันกี่เฮิร์ตซ์ต่อกี่เฮิร์ตซ์เนี่ยนะคะความถี่พลังงานที่แตกต่างกันมันก็จะสร้างออกมาเนี่ยอันนี้ของเนี่ยผีเสื้อ ปีกของผีเสื้อเนี่ยพวกนี้ มันก็จะออกมาเนี่ยทุกอย่างเลยนะคะ ทุกอย่างในจักรวาลเนี่ยมันอยู่ในระดับความถี่พลังงานที่แตกต่างกันทั้งสิ้น เห็นไหมนี่ก็รูปที่เราเห็นเนี่ย เราเห็นเนี่ยเห็นไหมผีเสื้อ ทีนี้เช่นกันนะคะ ที่อาจารย์เนี่ย บอกกับพวกเราว่า พลังงานที่สั่นสะเทือนอย่างนี้ทำออกมาเป็นลูกตาพลังงานที่สั่นสะเทือนอย่างนี้ทำออกมาเป็นหูพลังงานสั่นสะเทือนอย่างนี้ออกมาเป็นจมูกออกมาเป็นเล็บออกมาเป็นอะไรต่ออะไรเข้าใจไหม ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการสั่นสะเทือนของพลังงานตามความถี่ที่มันแตกต่างกันทั้งสิ้นแล้วความถี่เหล่านี้มันก็มารวมตัวกันเนี่ยเป็นสสาร ฉะนั้นในระดับมนุษย์เนี่ยที่อยู่ในมิติที่3เนี่ยความถี่พลังงานเนี่ยจัดอยู่ในระดับต่ำโดยทั่วไปนี่เป็นภาพทั่วไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของรายละเอียด เนี่ยตรงนี้คุณก็เห็นแล้วนะคะอ่ะอีกภาพหนึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นการเพิ่งจะเริ่มภาพคลิปอันนี้เนี่ยเขาก็เพิ่งมา ถ่ายทอดกันนะคะเพิ่งมาอยู่ใน YouTube เนี่ยแล้วคนก็ส่งต่อ ซึ่งที่จริงเนี่ยเป็นความรู้ของนิโคลาเทสลา เนี่ยเขาก็เอาแป้งขาวๆให้พอเห็นเนี่ยแล้วก็สร้างแรงสั่นสะเทือนด้วยกันเนี่ยเอาฟังนะ เห็นไหม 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 อัศจรรย์เนาะเห็นไหมคะ แรงสั่นสะเทือนเนี่ยในระดับต่างๆมันก็จะสร้างภาพเลขาคณิตที่ต่างกัน นะคะ ทีนี้พวกเราเนี่ยจะต้องเข้าใจว่าธรรมชาติเนี่ยนะคะสร้างขันธ์ห้าตรงนี้เนี่ย ตามความถี่ธรรมชาติที่มันควรเป็นน่ะ เข้าใจไหมจึงจะได้มาขันธ์ห้าอันนี้ นะคะอย่างเนี้ย ความถี่แบบนี้ก็ได้ตาหูจมูกอะไรแต่อะไรเนี่ยตรงนี้เห็นชัดเลย แค่เสียงแค่นั้นเนี่ยเสียงความถี่ พวกนี้มันก็จะได้เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ย อัศจรรย์มาก ฉะนั้น ความถี่ของโลกนะขณะนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ในมิติที่3ความถี่ของโลกอ่ะมันรวมกันแล้วอ่ะเป็นภาพหนึ่งคาร์บอน แต่ขณะนี้ความถี่ของโลกมันขึ้นสูงเมื่อรวมกันแล้วเป็นคริสตัล crystalline ก็คือเป็นเขาเรียกแก้วคริสตัลใช่ไหม เขาเรียกแก้วคริสตัลเนี่ยเป็นเนี่ย ฉะนั้น ถ้าเรา เด็กที่เกิดมาใหม่เนี่ยนะคะเขาบอกว่า DNA ของเขาเนี่ยไอ้ทุกอย่างเนี่ยของเขาอะขันธ์ห้าของเขาเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วอะเด็กที่มาเกิดใหม่ มันกลายเป็น crystal base แล้วไม่ใช่ carbon base แล้ว เข้าใจไหมฉะนั้นในความฉลาดเฉลียวอะไรของเขามันจะมีมากกว่ารุ่นก่อนๆมันอยู่ใน DNA ของเขา
ของเขาเองเหรอ
เนี่ย แล้วหลักการอันนี้นะคะในอดีตโบราณเนี่ยก็คือหลักการที่เขาสร้างโบราณสถานที่มันยิ่งใหญ่อะอย่างพีระมิดน่ะที่ยกก้อนหินน่ะ ยกก้อนหินกันเป็นตันๆน่ะคุณ นะคะเขาใช้เรื่องของพลังงานนะคะใช้เรื่องของคลื่นเสียงอะที่จะทำให้ตรงกลางเนี่ยนะมันกลายเป็น vacuum มันกลายเป็นอะไรสูญญากาศอะ จึงสามารถเนี่ยยกกันได้เนี่ยเป็นอย่างนั้น พวกนี้เป็นความรู้โบราณซึ่ง ชาวแสงนั่นแหละเอามาให้ ชาวแสงเอามาให้ตกลงตรงนี้แหละพวกเราเข้าใจนะคะ แล้วเข้าใจนะ ฉะนั้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะให้มันดาล่ากับพวกเรา ให้มันดาล่ากับพวกเรานะ ก็คือ สิ่งที่พวกเราทำได้นะคะ เราจะอันนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องกฎแห่งการดึงดูดด้วย the law of attraction นะคะ เราจะส่งคลื่นพลังงานเข้าไปในจักรวาล
ส่งเลย
เราจะส่งคลื่นพลังงานเนี่ยเข้าไปในจักรวาลอ่ะคุณดูตรงนี้ก่อนคุณดูตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของอียิปต์รูปปั้นอียิปต์อะไรต่ออะไรเนี่ยพวกนี้นะคะ อียิปต์โบราณเนี่ยมักจะทำอย่างนี้ที่ก้าวเท้าซ้ายออกไป ดูนะ เท้าซ้ายเนี่ยก้าวออกไป เห็นไหม เท้าซ้ายเนี่ยก้าวออกไป แล้วก็คิดว่าเขากำลังเดินซึ่งที่จริงเนี่ยเป็นการอะไรเป็นการ ที่จะต้องการ portray อะต้องการที่จะแสดงว่าคือ แสดงให้เห็นถึงการเดินแต่ทำไมถึงต้องมีการเดินทำไมเขาถึงต้องสร้างเนี่ยนะคะ ภาพรูปปั้นเนี่ยเหล่านี้เพื่ออะไร คำตอบนะ คุณฟังนะ ร่างกายของเรานี้ไม่แตกต่างจากการเป็น แบตเตอรี่ ร่างกายนี้ก็คือแบตเตอรี่แบตเตอรี่อันนี้เนี่ยจะต้องมีการรับพลังงานเข้าแล้วก็เอาพลังงานออกไปนะคะในรูปของ Torus นี่คุณเห็นน่ะที่เป็นรูปโดนัทน่ะ เข้าใจใช่ไหมคะรูปโดนัทเนี่ยที่มีเข้าออกเข้าออกเนี่ยนะแล้วก็หายใจเนี่ยนะคะเข้ามาแล้วก็หายใจเนี่ยออกไปออกไปเนี่ยมันก็ พลังงานก็ไปรีไซเคิลแล้วก็เข้าออกอย่างเงี้ย ฉะนั้นร่างกายของเรานี้ก็คือ แบตเตอรี่ ก็คือแบตเตอรี่ที่เราจะต้องชาร์จพลังงาน ที่เราจะต้องชาร์จพลังงานนะคะเหมือนกับรถเนี่ยนะคุณจะต้องชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยให้กับรถโดยการเอาออกไปทำอะไรคะ เอาไปวิ่ง ถ้ารถไม่วิ่ง แบตเตอรี่ก็ดับใช่ไหมแต่ถ้าวิ่งเนี่ยแบตเตอรี่มันก็ถูกชาร์จฉันใดก็ฉันนั้นร่างกายของเรานี้ขันธ์ห้าของเรานี้จะชาร์จพลังงานได้ก็ต่อเมื่อเรามีการเคลื่อนไหว ต่อเมื่อเรามีการเคลื่อนไหวที่จะรับพลังงานเข้าแล้วก็เอาพลังงานออกทีนี้ การก้าวเท้าออกเท้าซ้ายออกไป เท้าซ้ายออกคือการรับพลังงานเข้า เท้าขวาออกคือพลังงานออก ก็คือว่า เท้าซ้ายเนี่ยก้าวออกไปเป็นโหมดของการรับเข้าคุณต้องหายใจเข้า เท้าขวาออกหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกเข้าใจไหมนะคะฉะนั้นขณะที่คุณหายใจเข้าหายใจออกเช่นนี้เนี่ยด้วยการก้าวเดินร่างกายของคุณเนี่ยจึงได้รับการชาร์จพลังงานตลอดเวลาแล้วนี่คือจุดที่ทำให้แข็งแรง นะคะฉะนั้นถ้ามีการเคลื่อนมีการออกกำลังกายมีการอะไรต่ออะไรเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งโยคะไทเก๊กมันยิ่งเป็นการชาร์จพลังงานให้กับแบตเตอรี่อันนี้คือขันธ์ห้าของเราอย่างตรงไปตรงมา ในทางตรงกันข้ามถ้าคุณนั่งเฉยๆจอเตรียมๆนะบ่มีไกด์อะไรทำไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยพลังงานของคุณก็จะค่อยๆค่อยๆ deplete ไม่มีการชาร์จนี่คือสาเหตุที่ทำไมถึงเน้นเรื่องออกกำลังกายแล้วนี่คือเนี่ยชาวอียิปต์เนี่ยความรู้ของเขาเนี่ยมีเยอะเหลือเกิน คือจะมาทำเนี่ยรูปคือเดินเนี่ยก็ไม่ได้เข้าใจไหมเขาก็เลยทำเนี่ยเอาแค่โหมดนี้เนี่ยเท้าซ้ายออกก็คือการรับพลังงานเข้า นะคะ ได้ไหมในชีวิตประจำวันที่ขณะที่คุณทำงานอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย เข้าออกเข้าออกฉะนั้นเวลาที่คุณจะเดินจงกรม คุณจะยิ่งรู้มากขึ้นแล้วว่าเดินจงกรมนะคะหลักการก็คือว่าซ้ายออกต้องหายใจเข้าขวาออกต้องหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก คุณจะเดินช้าก็ได้เดินเร็วก็ได้แต่จะแนะนำให้ว่าเดินในโหมดที่คุณสามารถหายใจเข้าออกได้อย่างลงตัว เนี่ย ก็แล้วแต่คุณเข้าใจไหมแต่จุดสำคัญที่สุดก็คือต้องรู้ว่าเท้าซ้ายออกก็คือหายใจเข้า เท้าขวาออกคือหายใจออกนะคะหายใจเข้าแล้วพอเข้ามาก็ชาร์จแล้วเราก็หายใจออกที่จะเอาพลังงานไปก็ไปรีไซเคิลแล้วก็เข้าออกเข้าออกอย่างนี้อีก โอเคนะคะที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงนี่คือความรู้โบราณแล้วเขายังมี ในขณะนั้นเนี่ยเขายังมีกรรมสิ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างในในมือของเขาตรงนี้ ถ้าสมมุติว่ายุคนี้เนี่ยถ้าคุณสามารถหาแก้วคริสตัล หาแก้วคริสตัลเนี่ยมากำเอาไว้มันก็จะยิ่งเพิ่มพลังงานเนี่ยให้มันสูงขึ้น เข้าใจไหมคะไอ้แก้วคริสตัลเนี่ยดิฉันก็ไม่รู้ว่าคุณหาเพราะอาจารย์เนี่ยได้นี้มาแล้วก็เลยไม่ได้หาอะไรแต่คุณลอง search นะคะหาแก้วคริสตัลเนี่ยที่แท้จริงถ้าสมมติเป็นธรรมชาตินะในรายการนะคะ gaia.com เนี่ยเขาเอาของธรรมชาติเลยเนี่ยคริสตัลเนี่ยมาวาง นะคะ เนี่ยมันก็จะเพิ่มพลังงานเนี่ยในบริเวณนั้นเนี่ยให้มันมากขึ้น ฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่คุณจะต้องเข้าใจ แล้วต่อจากนี้ไปการเดินของคุณเนี่ยนะคะจะเป็นการเดินที่มีความหมายมากเลยคุณจะรู้เข้าใจเนี่ยทำไมเราต้องเดิน เพราะนี่คือธรรมชาติเขาสร้างให้มาสร้างให้มนุษย์เนี่ยว่าต้องเดิน ใช่ไหมไม่ใช่มนุษย์ที่ต้องนั่งเฉยๆมนุษย์ที่ต้องเดินพอเดินแล้วเนี่ยการชาร์จพลังงานเกิดนี่คือสาเหตุที่พวกที่ออกกำลังกายเขาจึงมันกลายเป็นเรื่องติดนะว่าถ้าไม่ออกไปออกกำลังกายมันรู้สึกไม่ดีเพราะว่าเราได้ชาร์จพลังงานฉะนั้น แค่การเดินตรงนี้เนี่ยก็เป็นการเนี่ยดูแลทั้งร่างกายจิตใจแล้วเขาบอกว่าไม่ว่าคุณกำลังจะทำงานอะไรเนี่ยคุณยังคงเดินได้แล้วก็ชาร์จพลังงานได้นี่คือความรู้อียิปต์โบราณ ฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจส่วนนี้แล้วอ่ะเรามาอีกส่วนหนึ่งนะคะ จะเริ่มอีกคลิปหนึ่งดีไหมคะเดี๋ยวอาจารย์ให้มันดาล่าอ่ะเริ่มอ่ะมาเปิดปิดอีกคลิปหนึ่ง นะคะ มันดาล่าอันนี้ เปิดอันนี้ค่ะอันนี้ อันนั้น live stream ก็ไว้เฉยๆสี